ไม่ใช่แบบนี้หรอ
โหคนอ่างทองด้วยนะ
จ้า
โหถ้าไม่ร้องปวดท้องเขาลือทั่วบางหมอทำขวัญไม่ครบไม่ร้องปวดท้องไม่เอาไม่เอา
อยากได้ยินเสียงคุณแม่คนนั้นจังเลยนะ
ไหนอะ
นะนอนอยู่นะ
ขอเสียงคนปวดท้องหน่อยจ้า
อันนี้ปวดท้องอะไรเนี่ย
ขอเสียงคนปวดท้องหน่อยจ้า ข้างหลังไม่ได้ยินขอเสียงคนปวดท้องหน่อยจ้า เนี่ย ก็
จ้า
พี่ว่านะ
ยังไง
เขายังไงยังไงชอบเนาะ
กันนั่น
เสียงไม่ค่อยโปร่งว่ะ
จ้า
ต้องขอยาแดงสักขวดนึงอะ
ได้เลยใช่ไหม
พอกรอกสักกึบเออเสียงโปร่งแย่เลย
ใช่ไหมแม่
นี่
จ้า
ร้องปวดท้องหน่อยเดี๋ยวทำคลอดกันง่ายๆ
ได้จ้า
เออ
เจ็บปั่นป่วนทรมาน ปวดคันนี้ช่างน่าสงสาร หมดเรี่ยวแรงโอ้ยไม่ได้แกล้งรำพัน หัวใจ มันสั่นเหมือนใครมาหันเอาหัวใจ ใจ จะขาดแล้ว ใจ จะขาดแล้ว เมื่อยปวดร่างกาย ทนไม่ไหวเหมือนมีใครเคียน ละลาละลังเห็นจะไม่รอดคราวนี้ โอ้ยใคร กันนี่ปวดกว่านี้มีอีกไหม ใจ จะขาดแล้ว ใจ จะขาดแล้ว โอ้